สวัสดีค่ะทาง TikTok นะคะ สวัสดี ทางเพจแล้วก็ทาง YouTube ค่ะพี่กัลมาไลฟ์ให้ความรู้แล้วก็ให้คำปรึกษาค่ะวันนี้มีหัวข้อดีๆมาฝากนะคะ พี่กัลไลฟ์เรื่องของแม่ให้นมนะคะทานอะไรได้บ้างนะคะรสจัดได้ไหมเอ้ยไม่ใช่สิต้องถามว่าทานอะไรได้บ้างคือเรื่องว่าทานอะไรได้บ้างพี่กัลเคยไลฟ์ไปแล้ววันนี้ก็จะมาฉีกตรงเรื่องของรสชาติเปรี้ยวหวานเผ็ดกินได้ไหมในแม่ให้นมแล้วก็แม่ให้นมควรทานยังไงดีนะคะ เพราะว่าอาหารส่วนใหญ่พี่กัลไม่ได้ห้ามอยู่แล้วให้กินหมดอยู่แล้วนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับหัวข้อก่อนที่เราจะเข้าสู่กระบวนการตอบคำถามนะคะช่วงที่ให้นมพี่กัลเคยบอกแล้วเสมอว่าการที่คุณแม่ต้องกินอาหารที่ดีมีประโยชน์สารอาหารครบถ้วนไม่ใช่เรื่องของการให้นมลูกอย่างเดียวเพื่อเป็นการซ่อมแซมร่างกายของคุณแม่นะคะเลือดที่เสียไปนะคะในช่วงคลอดลูก แล้วคุณแม่ก็ต้องหลังจากนั้นนะคะก็คืออาหารเนี่ยจะต้องแบ่งไปซ่อมแซมร่างกายคุณแม่แล้วก็ต้องมาทำการผลิตน้ำนม โดย ปริมาณคุณภาพอาหารไม่ได้ส่งผลต่อคุณภาพน้ำนมโดยส่วนใหญ่ถ้าแม่ไม่ได้ขาดสารอาหารแต่คุณภาพและปริมาณอาหารจะส่งผลต่อปริมาณน้ำนมนะคะแม่ที่กินอาหารไม่ครบถ้วนแม่ที่กินอาหารไม่เพียงพอจะส่งผลต่อปริมาณน้ำนมคนไหนที่น้ำนมน้อยอยู่นะคะคนไหนที่น้ำนมน้อยอยู่ลองกลับไปดูว่ากินอาหารพอหรือเปล่าโดยนอกจากอาหารที่เรากินตามปกติแล้วในคุณแม่ให้นมเนี่ยยังต้องกินอาหารที่มีแคลอรี่ เพิ่มมากขึ้นนะคะ500กิโลแคลอรี่เนาะหรือถ้าโดยปกติในผู้หญิงไทยก็อยู่ที่เบ็ดเสร็จนะคะรวมแล้วประมาณ 2,500 กิโลแคลอรี่นะคะซึ่งปกติแล้วผู้หญิงเราจะต้องการ 2,000 แต่ถ้าช่วงให้นมบุตรเนี่ยให้กินถึง 2,500 นะคะ 2,500 เนี่ยเขาบอกประมาณข้าวกะเพราไข่ดาวเนี่ยจาน1จานนะคะ ไม่ใช่ 2,500 กิโลแคลอรี่คือกินเพิ่มมากขึ้นนิดนึงนะคะ ทีนี้ ส่วนใหญ่คุณแม่ก็จะถามว่าแล้วหนูจะต้องกินอะไรได้บ้างคะพี่กัล สิ่งที่คุณแม่ให้นมควรกินนะคะคืออาหารที่ครบ5หมู่ ไม่ว่าจะเป็นนะคะกลุ่มโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันเกลือแร่วิตามินและธาตุต่างๆผักผลไม้นะคะ กินได้หมดทุกอย่างไม่ต้องงดอะไรเลยยกเว้นกรณีแม่แพ้อาหารค่ะ ถ้าแม่แพ้อาหารแม่ก็งดอาหารนั้นนะคะแต่ไม่ต้องงดเพราะว่ากลัวลูกจะแพ้หากลูกยังไม่แพ้นี่ยังไม่ต้องงดอะไรเลยกินไปหมดทุกอย่างกินให้หลากหลายแล้วก็กินหมุนเวียนอย่ากินซ้ำๆนะคะสำคัญมากต้องกินให้มันหลากหลายกินเยอะๆวันนั้นที่แกเจอแม่หลังคลอดท่านหนึ่งเนาะเผอิญแม่น่าจะอายุประมาณสักไม่ถึง20 มากับคุณแม่ของคุณแม่ก็คือคุณยายนั่นเอง พี่กันก็เจอแล้วพี่กันก็เห็นว่าแม่เขาดูเหลืองซีดเปลือกตาดูซีดมากนะคะคลอดลูกมาประมาณเดือนหนึ่งคุยไปคุยมายายบอกว่า เนี่ยไม่ยอมกินอะไรเลยกินแต่มาม่านะคะอันเนี้ยซึ่งแกก็เลยต้องบอกคุณแม่ไปว่าเฮ้ยมันไม่ได้นะมันต้องกิน มันเพื่อตัวเองด้วยเพราะแม่ดูโทรมดูซีดดูอ่อนเพลียมากอะค่ะในวันนั้นที่แกเจอเนาะ ก็ได้แนะนำไปนะ เนาะกินอาหารที่ครบห้าหมู่หลากหลายนะคะไม่ต้องงดหากแม่ไม่ได้แพ้นะคะ โดยอาหารที่คุณแม่ให้นมต้องรับประทานเน้นนะคะปรุงสุก ปรุงสุกนะคะก็คือไม่กินของดิบ ปรุงสุก สะอาดนะคะ สดสะอาดตอนนี้ต้องยิ่งเน้นเลยนะคะสดสะอาดนะคะเพราะว่าป้องกันการติดเชื้อในคุณแม่ไม่ใช่ในลูกนะคะป้องกันการติดเชื้อที่คุณแม่เพราะเมื่อไหร่ถ้าแม่มีปัญหาสุขภาพนั่นแหละก็จะส่งผลต่อปริมาณน้ำนมนะคะ ด้วยดังนั้นคุณแม่ต้องดูแลตัวเองให้ดีอย่าให้มีเรื่องของการติดเชื้อในระบบทางเดินอาหารดังนั้นต้องปรุงสุกแล้วทีนี้คุณแม่บางคนก็จะถามพี่กันมาว่าแล้วหนูกินคือหนูก็อดปลาร้าส้มตำปลาร้ามานานแล้วค่ะอยากกินของดิบอยากกิน ปลาร้าอะไรเงี้ยจะกินได้ไหมคือเอาจริงๆก็พี่กันคิดว่านะคะ เป็นไปได้เนี่ยช่วงที่น้องกินนมแม่เยอะๆเนี่ยหรือกินนมแม่แบบ ยังกินนมแม่เป็นหลักอย่าง6 เดือนแรกเนี่ยคือควรงดขาดเลย ควรงดขาดเลยนะคะแต่ถ้าเกิดหลัง6 เดือนจริงๆแล้วพี่กันอยากให้1 ปีด้วยซ้ำถ้าแม่อยากจะลองจิ๊บจิ๊บจับจับบ้างอะไรอย่างเงี้ยได้ พอได้แค่พอหายอยากแต่อย่ากินแบบเยอะหรือว่าเป็นหลักอะไรอย่างนี้เนาะเพราะว่ากินเยอะๆมันก็มีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อเยอะไง และอย่างปลาร้าถ้าเป็นไปได้ก็เป็นปลาร้าน้ำปลาร้าต้มสุกที่เขาใส่ส้มตำเนาะอย่างเงี้ยค่ะก็จะพอกินได้นะคะแล้วก็แค่กินหลัง6 เดือนนะพวกของแบบปลาร้าปลาดิบอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลัง6 เดือนขึ้นไปถ้าปีนึงได้ยิ่งดีนะ กินนิดๆแค่พอหายอยากนะคะ ถ้ากินไปแล้วไม่ต้องถึงขนาดปั๊มนมทิ้งโอเคไหมบางคนถามว่าเนี่ยหนูกินปลาร้าดิบไปหนูต้องปั๊มนมทิ้งไหมพี่การอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องถึงขนาดนั้นนะคะ ทีนี้ เดี๋ยวขอดูซิว่าคุณแม่คุยกับพี่แกนมาบ้างไหมคะพี่แกนก็อ่ะ แล้วคุณแม่ต้องกินอะไรอีกนะคะอันนี้บอกถึงสิ่งที่กินได้เลยนะว่าแม่ให้นมจะกินอะไรบ้างนะคะ มีคำถามมาเพียบเลยนะคะ นอกจากอาหารที่แม่ให้นมกินแล้วนะคะสิ่งที่อยากจะบอกอีกอย่างหนึ่งที่แม่ให้นมควรรับประทานก็คือน้ำ แม่ต้องรับประทานน้ำให้เพียงพอนะคะเพราะเราร่างกายเรานะคะ ต้องเอาน้ำมาผลิตเป็นน้ำนมด้วยมันก็ต้องเพิ่มปริมาณน้ำที่กินให้มันมากขึ้นจากเดิมที่เคยกินอย่างน้อยวันละ3 ลิตรกินไปเลยนะคะคุณแม่บางท่านกินน้ำน้อยนมน้อยนะบอกเลยนะคะ แม่จะกินน้ำเย็นน้ำอุ่น น้ำอะไรดีคะพี่กัลกินได้ทั้งน้ำเย็นน้ำทางการแพทย์ไม่ได้ห้ามกินน้ำเย็นคุณแม่สามารถกินได้หมดเลยเอาที่คุณแม่กินแล้วรู้สึกสดชื่นกินแล้วน้ำนมไหลพุ่งพล่าน คือเวลาที่เรากินอะไรแล้วมันมีความสุขเนี่ยน้ำนมมันจะออกดีด้วยนะคะ ถ้าแม่กินน้ำเย็นแล้วสดชื่นน้ำนมไหลดีแม่กินไปเลยนะไม่ได้ห้ามนะคะแต่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อหรือว่าผู้ใหญ่ทางบ้านของคุณแม่ด้วยนะคะแล้วทีนี้วันนี้ที่จะมาไล่เรื่องของอาหารในแม่ให้นมเนี่ยเพราะว่ามันมีคำถามเรื่องของอาหารเปรี้ยวอาหารเผ็ดนะคะอาหารหวานมันอะไรเงี้ยเผ็ดอะไรเงี้ยหนูกินได้ไหมพี่กัลบางคนอยากรู้เพราะว่ากินจืดมาตลอดเลยค่ะพอให้นมลูกนี่ก็กินจืดทั้งที่เป็นคนชอบกินรสแซ่บนะคะ คือต้องบอกก่อนว่าสมัยก่อนสมัยโบราณเนี่ยเขาจะเน้นให้แม่ให้นมหรือว่าแม่หลังคลอดเนี่ยกินของจืดนะคะจริงๆแล้วนะคะคุณแม่สามารถกินอาหารตามรสชาติที่คุณแม่ชอบได้เลยพอรสชาติ เปรี้ยวเผ็ดไม่ได้ไปถึงน้ำนมค่ะ เวลาที่เรากินอาหารรสชาติเปรี้ยวเผ็ดอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้ไปถึงน้ำนม แต่ว่าอะไรที่ไปถึงก็คือกลิ่นกลิ่นที่จะไปถึงน้ำนมคือกลิ่นอย่างเช่นคุณแม่กินสตอน้ำนมของคุณแม่ก็อาจจะมีกลิ่นสตอบ้าง แล้วถ้าเกิดลูกบางคนไม่ชอบกินสตอก็จะทำให้กินนมแม่แล้วรู้สึกไม่ชอบ นะคะอาจจะมีบ้างแต่ว่ากินเผ็ดเนี่ยได้ไหมไปถึงน้ำนมไหมไม่ถึงรสชาติไม่ไปถึงน้ำนมนะคะแต่ว่าเวลาที่เรากินอาหารรสจัดเนี่ยมันจะมีผลต่อคุณแม่นั่นแหละเปรี้ยวหวานไปเค็มไปก็แน่นอนมีผลเรื่องเบาหวานนะคะเรื่องการทำงานของไตของคุณแม่ความอ้วนเนาะความอ้วนด้วยเรื่องของความหวานเนาะ ถ้าเผ็ดตัวคุณแม่เองอาจจะแสบท้องไม่สบายท้องได้นะอันนี้ ก็คือใช้ตัวคุณแม่เป็นหลักถ้าเมื่อไหร่แม่กินแล้วไม่สบายท้องแม่ก็ไม่ควรกินนะคะ สรุปก็คือว่าแม่ให้นมกินรสชาติเปรี้ยวได้เผ็ดได้ไม่เป็นไรนะคะเอาระดับที่คุณแม่สบายไม่มีผลต่อร่างกายของคุณแม่ค่ะพอรสชาติอาหารไม่ไปถึงน้ำนมเนาะโอเคนะคะหมดเวลาแล้วนะคะวันนี้ต้องขอบคุณนะคะทุกการไลค์การแชร์นะคะโอ้ยขอบคุณสำหรับไลค์และก็หัวใจ363ดวงนะคะวันนี้พี่กัลไปก่อนนะคะฝากติดตาม YouTube เพจพี่กัลด้วยนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีทางติ๊ก